สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งในไลน์เกมเศรษฐีนะครับ ก็หายไปหลายวันมากนะครับสำหรับไลน์เกมเศรษฐีนะครับ ก็ มีอัปเดตอีเวนต์ใหม่นะครับ เป็นอีเวนต์จี้นะครับ หลังจากที่อีเวนต์จี้เนี่ยหายไปค่อนข้างหลายสัปดาห์นะ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย GM ไทยเนี่ยเอาอีเวนต์ตัวละคร มา2อีเวนต์ติดเลยอะโอ้โห มันชื่อตัวละครอะไรบ้างนะที่ มันเอามา2อีเวนต์ติดเลยอะนะครับ ลาวีอองโรสกับเลวาเทียน เอามา2อีเวนต์ติดเลยอะคือแบบโอ้โหสุดยอดจริงๆอะนะครับ ปกติเนี่ยตามหลักสไตล์เกมเศรษฐีอะ มันต้องเป็นอีเวนต์จี้ตัวละครจี้ตัวละครถูกไหมครับมันจะสลับสลับไปแต่นี่คือ เป็นอีเวนต์ตัวละคร2อีเวนต์ติดแต่ถ้าเป็นอีเวนต์จี้2อีเวนต์ติดมีไหมมันก็มีนะแทบจะเห็นหลายครั้งอยู่อะอีเวนต์จี้2อีเวนต์ติดอะนะครับ ก็มาดูจี้ใหม่ครับว่าความสามารถคืออะไรเป็นจี้ต้นซากุระนะครับซึ่งความสามารถเนี่ยเพื่อนๆเห็นแล้วจะ คุ้นอ่ะความสามารถอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูกัน สำหรับความสามารถซึ่งผมอ่านเนี่ยผมก็ยังงงนะจนถึงวันนี้นะว่าสรุปคือความสามารถมันคือยังไงกันนะครับผมก็ยังงงอยู่นะ เนี่ยครับเมื่อตกพื้นที่ของตัวเองหรือสมาชิกทีมอันนี้ผมเข้าใจครับแต่ไอ้ตรงที่ไม่เข้าใจคือสร้างอาคาร1หลังฟรี นะครับก็คือมีโอกาส 40% สร้างอาคาร1หลังฟรีซึ่ง อันนี้ผมจะลองพูดตามความที่ผมเข้าใจนะ ความสามารถของจี้เนี้ย มันอาจจะเป็นอย่างนี้ปะอย่างสมมุติว่าถ้าเกิดเราไปตกเมืองตัวเองหรือสมาชิกทีมหรือถ้าเราเล่นทีมเนี่ย ถ้าจี้ออกเนี่ย มันจะสร้างฟรีเลยใช่ปะอย่างสมมติถ้าเรามีอยู่1หลังอยู่แล้วแล้วถ้าเกิดเราเพิ่มเป็น 2-3 หลังเนี่ยมันจะสร้างให้ฟรีหรือเปล่าหรือว่าถ้าสร้าง3หลังแล้วเป็นแลนด์มาร์กอ่ะมันจะสร้างให้ฟรีหรือเปล่าถ้าเกิดไปตกเมืองของตัวเองอ่ะน่าจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าถ้าเพื่อนๆทราบก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยละกันเนาะผมก็ยังงงอยู่น่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับถ้ามันเป็นอย่างนี้จริงอ่ะ ผมว่าจี้เนี้ยมันไม่จำเป็นต้องหาเลยนะเพราะว่าผมว่ามันไม่จำเป็นเอามาใช้อ่ะเพราะ ว่ายังไงเวลาเราสร้าง1หลัง2หลังหรือ3หลังเป็นแลนด์มาร์กอ่ะ ยังไงมันก็เสียค่าสร้าง ไม่มากอยู่แล้วคือปกติอ่ะเวลาเราสร้างเมืองอ่ะมันต้องเสียเงิน marble ถูกไหมครับในการสร้างซึ่งค่าสร้างเนี่ย มันก็ไม่ได้แพงอะไรมากอ่ะ มันก็ไม่ได้แพงอะไรมากนะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากหาเอาเพชรเนี่ยก็หาเลยก็ได้ผมไม่ว่าแต่ผมว่าวิธีหาเนี่ยค่อนข้างหายากอยู่นะอ่ะไปดูวิธีหากัน เดี๋ยวขอดูเมนูรวมดิว่ามีอะไรขึ้นมา ไม่มีนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดู กิจกรรมนะครับแล้วก็กิจกรรมไอเทม เนี่ยครับก็คือต้องหาจี้ ซากุระ A บวก แค่ A ก็หายากแล้วนะนี่ GM ขึ้นเป็น A บวกเลยอะ โอ้โหผมว่าถ้าเปิดเพชร50ถ้าเกิดเปิดกล่องพรีเมียม5กล่องเนี่ยแบบ50เพชรเนี่ยโอ้โหผมว่าโอกาสออกน่าจะยากแล้วแค่ A มันก็ออกให้ยากแล้ว นะครับนี่ขึ้นเป็น A บวกเลยอะเนี่ยครับ ที่จริงมันมีอยู่หา2วิธีนะครับก็คือเปิดจากตั๋วสุ่มจี้สุดฮิตนะครับจะมีทั้งแบบ Victory แล้วก็แบบล้มละลายนะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งคือเอาให้ชัวร์ๆไปเลยอ่ะเก็บให้ได้7ชิ้นก็จะได้ชัวร์ๆมาเลย 100% ก็ใครที่เป็นสายวัดใจอยากวัดดวงก็แลกตั๋วจี้ข้างล่างสุดฮิตได้หรือถ้าเกิดใครไม่กล้าเสี่ยงอยากได้เอาแบบชัวร์ๆ 100% อ่ะก็ต้องเก็บให้ได้7ชิ้นซึ่ง7ชิ้นแม่งไม่ใช่น้อยๆเนี่ยเยอะมากอ่ะนะครับ ผมคงไม่เปิดหาผมว่าเสียดายเพชรเปล่าๆอ่ะเพราะว่าจี้เนี้ยยังไงผมก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วอ่ะผมว่าเดี๋ยวลองเปิดจากตั๋วดองฟรีแล้วกันเนาะนะครับผม มีอยู่418เพชรผมเก็บเพชรไว้ทำอีเวนต์อื่นดีกว่านะครับผมว่าจี้เนี้ยความสามารถอย่างเงี้ยผมว่ามันไม่จำเป็นสำหรับผมอ่ะ เพราะว่ายังไงตอนสร้างเมืองอ่ะ ยังไงมันก็เสียค่าสร้างเมืองไม่ค่อยเยอะอยู่แล้วแล้วมันจะมาสร้างฟรีทำไมล่ะผมก็ไม่เข้าใจนะครับ อ่ะมาดูประกาศนะครับ ที่จริงวันนี้วันที่10นะแต่ GM มันเขียนวันที่9พฤษภาผมก็งงนะเพราะว่าอีเวนต์มันอัปเดตวันนี้อ่ะวันที่10อ่ะนะครับแต่ก็ช่างมันแล้วกัน นี่ครับตั๋วสุ่มจี้ข้างล่างสุดฮิตนะครับ ก็จะมีอะไรอ่ะ ก็คือเอาซากุระ A บวกเนี่ยเก็บให้ได้3ชิ้นนะครับก็ถ้าแลก แบบ Victory เนี่ยครับมีโอกาสได้จี้ใหม่ด้วยนะ1 2 3 4 5 6 7ก็คือสุ่ม1ใน7คือถ้า1ใน7เนี่ยเพื่อนๆดวงดีได้จี้ใหม่เลยก็โชคดีไปนะครับ ส่วน แบบ Victory ก็จะมีต้นซากุระแทมโบลีนนำโชคป้ายแดงยึดพื้นที่ บ้านลูกโป่งธงแห่งผู้ครอบครองคริสตัล ตำราเงาล่องหนคริสตัล สุดยอดตำราลับแห่งการสร้างนะครับ ส่วนแบบล้มละลายนะครับก็มีโอกาสได้ต้นซากุระเช่นกันนะครับ ก็จะมีปืนฟองสบู่แกนแม่เหล็กโล่สะท้อนกับคริสตัล เครื่องผลิตหลุมดำคริสตัลลูกแก้ววังวนคริสตัลแล้วก็หมัดแมวเหมียวนะครับ แล้วก็มันจะมีให้แลกนี้ด้วยนะถ้าเก็บครบ5ชิ้นก็สามารถ แลกแสงเกียรติยศได้ก็จะมีทั้งหมวด Victory แล้วก็ล้มละลายนะครับเอาไว้รีออฟ GS บวกอ่ะนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูประกาศที่ว่า มันมีโอกาสได้ออฟเสริมอะไรบ้างนะครับ น่าจะสุ่มเยอะอยู่เหมือนกันนะสำหรับออฟเสริมอ่ะคือไม่รู้จะสุ่มเยอะไปทำไมอ่ะอย่างน้อยเอาแค่1 ใน 3ก็พอละหรือ1 ใน 5พอแล้วนะครับ แต่ผมว่า1 ใน 3มันก็ยากพอแล้วนะ อ่ะมาดูดิ นี่ครับถ้าเป็นแบบแสงกิตติยศแบบ Victory นะครับ ก็จะ มีโอกาสได้ออฟเมื่อซื้อไอเทมคู่คี่สามารถใช้ไอเทมได้เพิ่มอีก1ครั้งคือมันจะเพิ่มคู่คี่ให้1ครั้งไง มีโอกาส 40% ฟรีค่าซื้อต่อและค่าผ่านทางคูณ2นะครับไอออฟนี้ก็ดีนะ โอกาส 15% ได้ไปเที่ยวรอบโลกเมื่อตกยังพื้นที่ของตัวเองหรือทีมนะครับ แต่ มันก็ดูดีนะแต่เปอร์เซ็นต์มันต่ำไปอะนะครับ โอกาส 50% ป้องกันการโจมตีจากฝ่ายตรงข้ามก็คือ ออฟเนี้ยดีอยู่อย่างนะมันทำให้เราประหยัดช่องจี้โดยที่เราไม่ต้องใส่โล่ GM แต่โอกาส 50% เนี่ยเอาไว้ป้องกันโดนดูดเข้าแลนด์มาร์กอะแต่มันก็ขึ้นอยู่กับดวงด้วยนะเพราะว่าบางที โอกาส 50-50 อะ 50% มีโอกาสรอดอีกครึ่งหนึ่ง 50% มีโอกาสไม่รอดนะครับ แล้วก็ออฟสุดท้ายนะครับเมื่อทอยได้ double มีโอกาส 25% ที่จะเพิ่มไอเทมคู่คี่อันนี้ก็ดีนะครับเอาไว้ใช้สำหรับ ออฟเนี้ยเอาไว้ใช้สำหรับตัวละครที่เพื่อนๆใช้จี้เนี้ยที่แบบ เมื่อคือเพิ่มการควบคุมลูกเต๋า 50% ถ้าใช้คู่คี่เพิ่มอีก 10% เนี่ยคือถ้าใครมีหมวกปีกของเฮอร์มิสเนี่ยหรือตัวละครที่มีความสามารถเหมือนหมวกปีกเฮอร์มิสเนี่ยต้องมีออฟนี้ด้วยนะเพราะว่าไม่อย่างนั้นพอคู่คี่หมดเนี่ยมันก็ทำให้เราไม่สามารถเนี่ยเพิ่มเป็นคุมเต๋า60ได้ไง หวังว่าเพื่อนๆคงจะไม่งงเนาะ นะครับ มาต่อไปดูแบบล้มละลายครับแบบล้มละลายก็1 2 3 4 5รู้สึกว่าแสงกิติยศทั้ง2แบบนี่สุ่มทั้ง1 ใน 5นะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าจะได้อะไร แบบล้มละลายก็จะมีเมื่อสร้างแลนด์มาร์คโอกาส 70% สุ่มค่าผ่านทางคูณ2คูณ4คูณ8ซึ่งออฟเนี่ยผมก็มีแล้วนะครับ แล้วก็ โอกาส 50% เมื่อถึงแลนด์มาร์คตัวเองจะดึงฝ่ายตรงข้ามที่อยู่ตรงเที่ยวรอบโลกมา ตัวเองทันทีซึ่งความสามารถเนี้ยเหมือนนาฬิกา CEO เลยก็คือเวลาตกแลนด์มาร์คเนี่ยมันจะดึงฝ่ายตรงข้ามที่อยู่ตรงช่องบินน่ะมาตกนะครับ โอกาสก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ มีแล้วก็เนี่ยครับออฟเนี้ยเด็ดมากเลยใครๆเขาก็อยากได้ครับก็คือออฟตัดนางฟ้าซึ่ง 70% เนี่ยแม่งไม่ใช่น้อยๆนะ แต่ผมก็เคยซวยอ่ะคือแบบ ออฟ ตัดนางฟ้าตั้ง70ไม่ออกครับโอ้โหอย่างนั้นนะคือแบบซวยแล้วอย่างนั้นนะถ้า 70% แบบไม่ออกบ่อยอ่ะนะครับ เมื่อเผชิญหน้ากับผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามจะได้รับเงินบาร์เบิล 20% ของผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามอันนี้น่าจะประมาณว่า เราต้องไปตกเมืองฝ่ายเราต้องไปตกที่เดียวกับฝ่ายตรงข้ามหรือฝ่ายตรงข้ามมาตกที่เดียวกับเราอันนี้ผมก็ยังงงอยู่เนาะ ได้รับค่าก่อสร้างคืน 45% เมื่อเดิน ก็คือ อันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันช่างมันแล้วกัน อ่ะเดี๋ยวผมลองไปเปิดสักหน่อยแล้วกันเนาะมัวเสียเวลาอ่าน ออฟเสริมอ่ะนะครับมัวอ่านประกาศ ผมขอไม่เสียเพชรเปิดแล้วกันเนาะผมว่าจี้เนี้ยมันไม่จำเป็นอ่ะมันไม่จำเป็นสำหรับผมอยู่แล้วอ่ะนะครับ อ่ะลองเปิดเล่นๆ ถ้าเกิดใครที่มีตั๋วดองที่รับประกัน A บวกขึ้นไปเนี่ย มันน่าจะมีโอกาสได้เนี่ยอย่างเงี้ย A บวกเนี่ยขึ้นไปเนี่ย แต่ไม่ได้เลยครับ คือมันออกยากมากสงสัยต้องเปิดด้วยเพชรซะละมั้งอย่างเงี้ย แต่ผมยังไงผมไม่เสียเพชรอยู่แล้วครับผมเก็บไปทำอีเวนต์อื่นดีกว่าเพชรอ่ะ เนี่ยได้ A บวกนะแต่ไม่ได้จี้กิจกรรมไม่ได้จี้ซากุระ อ่ะหมดหรือยังเอ่ยตั๋วดอง นี่ยังมีอีก อ้าวหายไปไหนเจอแล้วอันนี้มันรับประกัน A ขึ้นไปอ่ะ อ้าว เฮ้ยได้เฉยเลย ได้มา1อันแล้วครับโอ้โห ดวงดีดวงดี ที่จริงผมอยากจะลองเปิดซอฟๆสัก100เพชรพอเนี่ยเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอเปิด2ทีพอเปิดแค่100เพชรพอนะครับ ผมแนะนำนะครับอย่าไปหาเลยดีกว่าเก็บเพชรของท่านไปทำอีเวนต์อื่นดีกว่านะครับ เมื่อกี้ถือว่าดวงดีนะได้เฉยเลย ทั้งที่มันรับประกัน A ขึ้นไปนะ ถือว่าดวงดี คือถ้าใครอยากลุ้นดวงเนี่ยก็คืออย่างที่ผมพูดคือต้องแลกจี้ดอกซากุระ A บวกให้ได้3ชิ้นแล้วก็ลุ้นเอาสุ่ม1ใน7แต่ถ้าเกิดใครอยากเอาชัวร์ 100% เลยอ่ะก็ต้องเก็บให้ได้7ชิ้นนะครับ ไม่ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวดูช่องจี้ได้เต็มหรือยังเดี๋ยวผมจะลองเปิดสัก100เพชรพอนะครับเก็บเพชรทำอีเวนต์อื่นดีกว่านะครับ เดี๋ยวคะแนน lucky นี่ผมเก็บให้ได้3ชิ้นดีกว่าครับผมจะแลกเป็นรับประกัน A ขึ้น A บวกขึ้นไปดีกว่าเผื่อมีโอกาสได้ จี้ซากุระนะครับ อ่ะ เปิดสัก2ทีพอ ชื่อไม่ขึ้นนะครับ โอ้โหตายแล้วครับตายริ้วครับตายริ้ว ไม่ออกเลยครับ เนี่ยครับแสงก็มานะ A บวกก็ออกนะแต่ไม่ได้ซากุระครับ พอแล้วครับไม่เปิดแล้วครับ พอเก็บเพชรของท่านไปทำอีเวนต์อื่นดีกว่านะครับ อ่ะเปิดตรงนี้ดิ ก็ไม่ได้ครับ โหได้ยากจริงนะยอมรับเลยได้ยากมาก อ่ะก็ผมขอรีวิวอีเวนต์ไว้เท่านี้กันอ่ะผมลืมไป แล้วก็ตัวละครจากโหมดเที่ยวรอบโลกตัวใหม่มาแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูความสามารถกัน อ่ะเดี๋ยวมาดูความสามารถกันนะครับชื่อตัวละครว่าชาลอนนะครับ ตัวละครโหมดเที่ยวรอบโลกตัวใหม่นะครับ ค่า status ก็คุ้มเต่านี่ถือว่าน้อยนะ88เนี่ยแต่ผมว่ามันก็ไม่น้อยเกินไปนะผมว่ากลางๆเพราะว่าตัวละครสมัยเนี้ย คุ้มเต่าต้อง90ขึ้นแล้วอะนะครับ จี้ติดตัวนะครับก็คือเมื่อสร้างครบ3หลังโอกาส 29% ไปยังจุดสตาร์ทก็คือจี้อุปกรณ์เขียนแบบนั่นแหละ แต่อันเนี้ยมันเพิ่มทีละ 3% ทุกๆครั้งที่ไม่แสดงผลนะครับส่วน skill นะครับเมื่อก่อสร้าง landmark มีโอกาส 90% ค่าผ่านทางคูณ2ก็คือเวลาเราสร้าง landmark เนี่ยจะมีโอกาสที่จะเพิ่มค่าผ่านทางคูณ2ไงนะครับ ก็เหมือนเดิมครับก็คือวนเที่ยวรอบโลกทั่วโลกเนี่ยครับถ้าดวงดีก็แป๊บเดียวก็ได้แต่ถ้าคนที่ดวงซวยเนี่ย ก็จะยังไงอะแบบวนจนแบบทุกทวีปอยู่แล้วไม่ได้อย่างเงี้ยแต่มาได้ตรงทวีปสุดท้ายเนี่ยอันเนี้ยซวยละเงี้ยนะครับ ผมขอไปตรงไหนก่อนดีเอาตรงนี้ก่อนแล้วกันครับ เอาอเมริกาใต้ก่อนแล้วกันเพราะว่าถ้าผมวนครบ10ประเทศเนี่ยจะได้ตั๋วรูเล็ตเพชรด้วยนะซึ่งเมื่อกี้ มันเขียนด้วยนะครับว่าลุ้นรับสูงสุด 3,000 เพชร โอ้โหอย่าหวังเลยครับ เวลามันขึ้นบอกว่ามีโอกาสได้เพชรเยอะทีไรมันเวลาสุ่มมันมักจะได้เพชรน้อยอ่ะนะครับผมจะเริ่มจากจุดไหนดี เดี๋ยวขอคิดวางแผนแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวขอวางแผนแป๊บนึงนะครับ ผมว่าเริ่มจากตรงนี้ก่อนดีกว่า เอาจากตรงนี้ก่อนแล้วกัน แล้วก็ ถ้ามาตรงนี้โอ้โห24ชั่วโมงเลย อ่ะเอาตรงนี้ก่อนแล้วกัน อ่ะ ก็วันนี้ก็ขอรีวิวอีเวนต์ใหม่ไว้เท่านี้กันแล้วก็ผมแนะนำนะครับถ้าใครคิดว่า ไม่จำเป็นต้องใช้ก็ไม่ต้องหาก็ได้นะไอจี้ซากุระเนี่ยผมว่าความสามารถยังไงมันก็ไม่จำเป็นอยู่แล้วอะผมว่า ไอตอนสร้างเมืองอะยังไงเสียค่าผ่านยังไงก็เสียเงิน marble ไม่เยอะอยู่แล้วครับผมว่าอย่าไปหาเลยเก็บเพชรของท่านไปทำอีเวนต์อื่นดีกว่านะครับเพราะว่ามันหายากอยู่นะหายากพอสมควรนะครับมันไม่คุ้มกับความสามารถเลยอะแบบ ถ้าความสามารถมันโหดอะอย่างน้อยมันก็คุ้มกับที่เราหาไปไงที่เราเสียเพชรเสียตังไปอะนะครับ แล้วประเด็นคือ เราต้องเก็บให้ได้ครบ7ชิ้นอะถ้าจะเอาแบบชัวร์100%อะแต่ถ้าเกิดใครอยากลุ้นดวงเนี่ย ต้องเก็บครบ3ชิ้นแล้วลุ้นดวงเอาอะแล้วมันสุ่ม1ใน7อะนะครับก็ประมาณนี้อะวันนี้ผมคงรีวิวอีเวนต์ไว้เท่านี้กันเนาะเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ